สวัสดีครับผมทนายเดชาเมื่อเช้ามีนักข่าวโทรมาถามว่า นะครับคุณแจ๊สนักแสดงชื่อดังแสดงบนเวทีและอยู่ดีๆมีผู้หญิงคนหนึ่ง มาจับเป้ากางเกงอวัยวะเพศของคุณแจ๊ส โดยคุณแจ๊สไม่ยินยอม นะครับทำแบบนั้นได้ไหม ตอบได้เลยนะครับเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งเลยไม่อายลูกอายหลานบ้างหรือไงก็ไม่รู้ นะครับการกระทำดังกล่าวนะถือเป็นการกระทำอนาจาร นะครับโดย โดยทำให้บุคคลนั้นไม่อยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้จำยอมต้องโดนทำอนาจารมีโทษจำคุกไม่เกินสิบปีหรือปรับไม่เกิน สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับเพราะนั้นก็ฝากไปยัง พี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะครับจะไปปรับจะไปจับหน้าอกจับเป้าจับก้นคนไม่ได้ มันเป็นการเอ่อเขาเรียกอะไรภาษากฎหมายเรียกว่า ไปแสดงพฤติกรรมทางเพศที่ไม่เหมาะสมเราไม่ใช่เมียไม่ใช่สามีเขาไม่สามารถไปทำอย่างนั้นนะไปแตะเนื้อต้องตัว เพศตรงข้ามไม่ได้ เป็นการกระทำอนาจารนะครับจำคุกสิบปีนะครับปรับสองแสนนะครับอย่าทำให้สนุกนะครับ เดี๋ยวสั่งเมาขึ้นมาแล้วก็ นะจะไปขอโทษขอโพยเขาซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะ ยินยอมหรือไม่ นะครับและการกระทำดังกล่าวเนี่ยมันเป็นการกระทำต่อหน้าธารกำนัน นะฮะ นะมันก็ นะไม่สามารถที่จะไปยอมความได้ ตามมาตราสองร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับถ้าการกระทำอะไรที่เป็นการกระทำต่อหน้าธารกำนันเนี่ย ประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยแปดสิบเอ็ด วงเล็บหนึ่งบอกว่า ยอมความไม่ได้นะครับนะมันเป็นการเป็นการฉีกหน้าเขาทำให้เขาอับอาย เพราะฉะนั้นอย่าไปทำนะครับคุกนะครับ คุกคุกคุกนะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ครับ